มันบางคอมเมนต์ก็มาพูดนะว่าแบบเฮ้ยเสียงไม่ดีมาร้องอะไรอย่างนี้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นทำให้สำเร็จใช่ไหมแผนการเนี่ย
ทำอะไรอ่ะ
มาสิ ผมไม่หลอกคุณมานะแต่ผมรู้ว่าคุณอะถ้าผมบอกคุณคุณไม่มาอยู่แล้วคุณแบบไม่อยากร้องไง
พี่คะ คนร้องเพลงไม่เป็นก็ดูที่เขาได้เลย ฮัลโหล
คนที่อยากร้องเพลงน่ะก็คือ thuchy
เนี่ยถ้ามันพูด
ก็เลยเอาเขาเข้ามาด้วย
โอ้โหแหม สวัสดีครับผม สวัสดีครับผมผมมิสเตอร์ สวัสดีครับผมมิสเตอร์โอปป้าทัชชี สวัสดีครับผมมิสเตอร์โอปป้าทัชชีนะครับก็วันนี้นะครับเป็นภารกิจลับเว้ยตอนนี้จุม่ายังไม่ออกมาภารกิจลับวันนี้นะครับคือเราจะจับจุม่าไปร้องเพลง ถ้าเกิดใครดูทางช่อง TikTok ผมนะครับก็จะรู้ว่าเรื่องราวเป็นอย่างนี้นะฮะ
ร้องเพลงไม่เป็นยายก็รู้อ่ะ
ร้องได้อายอะไรอ่ะ ใช่ครับคือมันไม่ยอมร้องเพลงนะเพราะว่าค่อนข้างเครียดนะครับอย่างเพลงก่อนๆที่เคยลงไปเงี้ยมันมาคอมเมนต์ก็มาพูดนะว่าแบบเฮ้ยเสียงไม่ดีมาร้องอะไรอย่างงี้ไปทำ YouTube ต่อดีแล้วมาร้องอะไรจริงๆผมกับจุมม่าไม่ได้คิดว่าจะทำแบบเพื่อเป็นอาชีพนะคือจริงๆอาจจะเป็นความฝันผมแหละผมอยากเป็นนักร้องแล้วเป็นนักแสดงเนาะแต่จุมม่าไม่ใช่จุมม่าคือที่ทำไปเนี่ยทำเพื่อคนดูอ่ะอืมทำเพื่อ เอฟ ซี ทุกคนนะเพราะว่าอยากให้ทุกคนแบบเออได้เห็นสิ่งใหม่ๆที่จุมม่าแบบจากคนที่แบบไม่กล้าเลยแต่ก็ทำให้เพราะว่าอยากฉลองครบรอบล้าน sub ทุกครั้งอ่ะซึ่งตอนนี้มันห้าล้าน sub แล้วทุกคนแล้วก็ถึงเวลาแล้วล่ะที่จะต้องทำเพลงแต่ว่าจุมม่าไม่ยอมทำไว้ตอนแรกผมบอกแทบตายเขาก็ไม่ยอมทำอืมก็เป็นเรื่องเป็นราวทะเลาะงอนเลยผมไม่เอาหาอย่างอื่นทำได้ไหมอะไรเงี้ยแต่ผมก็อยากให้เขาทำเพลงออกมาให้ทุกคนฟังให้ได้อยู่ดีนะฮะผมก็เลยจัดการเรียบร้อยผมได้ทำการส่งคีย์ต่างๆที่จุมม่าสามารถทำเสียงได้ผมเตรียมคีย์ตัวอย่างมาให้พี่นะ นั่นแหละครับก็ให้เขาประมวลผลแล้วก็ทำคีย์มาทุกคำพูดในเนื้อเพลงนี้อาจุม่าจะสามารถร้องได้แบบธรรมชาติแน่นอนไม่ต้องฝืนไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องซ้อมอะไรเลยก็ไม่รู้นะว่าไม่ซ้อมมันจะได้เปล่าเพราะว่าจุม่าไม่เคยฟังเพลงครับผมฟังอยู่คนเดียว ก็เดี๋ยววันนี้เราจะหลอกจุม่านะไปทำธุระพอไปถึงปุ๊บอัดเลยก็ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไงนะแต่ว่าพยายามทำให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้นะอยากให้ทุกคนได้ฟังจริงมันครบห้าล้านมันก็ต้องมีเพลงกันถูกปะเอาจริงเพลงที่แล้วของเราเนี่ย Everyday เนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จค่อนข้างมากๆนะฮะทุกคนยอดวิวประมาณเจ็ดล้านวิวแล้วมั้งอืมแล้วไม่พอนะครับก็มีพวกห้างซุปเปอร์มาร์เก็ตต่างๆนะครับติดต่อเข้ามาขอเอาเพลงไปเปิดได้ไหมซึ่งเราก็ให้ฟรีนะครับเราไม่ได้คิดอะไรเลยอืมก็ก็ไม่ได้คิดอะไรไม่ได้ไม่ได้คิดจะทำเงินจากมันอ่ะเออก็แบบแค่อยากให้ทุกคนได้ฟังเพลงของเราแค่นั้นแหละผมก็ให้ไปหลายที่นะแบบหลายคนก็ชอบแท็ก story IG มาให้ผมอะว่าเนี่ยเปิดเพลงมีเพลงนี้แล้วก็จะมีเปิดให้ทุกครั้งนะปีที่แล้วอืมซึ่งปีนี้ก็ทำเพลงใหม่มาถ้าเกิดห้างไหนอยากเอาไปใช้ติดต่อเข้ามาใน Line แอด วาราชิ Manager นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้เราเราให้เราให้เอาไปใช้ได้ฟรีครับผมต้องมาติดต่อนะบอกไว้ก่อนเพราะว่าผมไม่ใช่ไปใส่พวกแบบไอ้ธุรกิจผิดกฎหมายหรือธุรกิจที่มันแบบไม่ค่อยดีอ่ะผมผมไม่เอานะคือผมก็ต้องมีนะครับใครแล้วก็มีสัญญาให้ว่าเออเราไม่ได้คิดอะไรเลยไม่ได้คิดตังค์แต่ก็เซ็นสัญญาให้แบบว่าเฮ้ยไม่ใช้ทางที่เสื่อมเสียนะอะไรโอเคทุกคนก็เดี๋ยวเราจะมาลงมาก่อนนะฮะเดี๋ยวเราก็จะ เริ่มปฏิบัติการ ฮะ
ไหนคะบอกว่าจะพาเขาไป พับไง
เปิดไปทำธุระก่อนต้องขากลับแวะ
อยากไปซุปเปอร์อ่ะ
กินเยอะ แต่ไม่มีแรง
ถ่ายอะไร
คือวันนี้ ทำธุระ
พาไป พาไปซุปเปอร์นะ
ใช่ทำธุระให้ก่อน
อ๋อโอเค
ต้องไปคุยเยอะต้องใช้คอเยอะ
เนี่ยทำไมอ่ะ
ไปเถียงกับโรงงานโรงงาน
เยลลี่เราเป็นไร
ก็ ไม่หรอ
เกิดปัญหาอะไรอ่ะอะไรอ่ะพี่มิ้นคลิปดราม่าเหรอ
ไม่ไม่แค่ไปทำให้มันเรียบร้อยสอนคนไงเรื่องการทำธุรกิจอะไรเงี้ย
เยลลี่เราเป็นไร
เยลลี่เรา
มันเป็นไรพี่
เยลลี่ของเรา
เกิดปัญหาอะไรไม่บอกผมอ่ะ
เยลลี่สีมิติจากบ้านอาจุมามีมอนะครับผมข้างในนี่มีจุ่มได้ด้วยจะเป็นตัวอะไรอยู่ข้างใน แกะดูได้ อืม
นี่ไม่ยอมบอก
เยลลี่เราไม่เป็นไรเลยอร่อยมาก อันนี้ตัวใหม่ไงอยากจะเร่งงานผลิตให้มันเร็วขึ้นผมน่ากดสั่งตะกร้าแล้วตรงนี้ อยากจะต้องแบบคุยเยอะไงวันนี้ใช้เสียงเยอะนะกินน้ำอะไรให้ลื่นๆกินน้ำมันไปหน่อยนึง จำไว้นะแผนวันนี้คือ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นทำให้สำเร็จใช่ปะแผนการเนี่ย
ทำอะไรอ่ะ
ที่ต้องไปดีลนะทุกขั้นตอนเอาให้สำเร็จ
ใช่
รับปากว่าทำได้ช่วยฉันหน่อย
มันต้องออกมาที่สุด
รับปากนะ
รับปาก
ทำให้มันเสร็จให้มันจบภายในวันนี้มันจบจบไปเลยนะ
ใช่ทุกอย่างของเราจะต้องออกมาดีที่สุดทุกคน
อืม
เรากินเลย
อืม
พี่
ฮะ
ไปไหนอ่ะ
นี่ไง มาทำงาน ใช่ นะครับอ๋อนี่เป็นเจ้าของร้านกาแฟนะครับ
สวัสดีครับ ครับมากินกาแฟเหรอครับ
ใช่ครับมากินกาแฟ
ครับผมเอากาแฟไหมเอาอะไร
อ่าเอากาแฟครับผม
เอากาแฟร้านร้านกาแฟเรามีห้องรับรองข้างบนด้วยครับ
อ๋อไม่ห้องรับรองอันจะไปห้องรับรองก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยสั่ง
โอเคได้
เดี๋ยวคุยคือเราว่าจะทำ รสใหม่เป็นรสกาแฟก็เลยมันมาคุย supply กับพี่เขาเนี่ยคือพี่เขาเปิดเป็นไร่กาแฟอยู่ที่เชียงดอยใช่ไหมพี่พี่พี่อะไร พี่ ผมผมไม่เห็น
มันมืดมาก
พี่ผมไม่เห็น
ไม่แน่ใจไหมมันร้านกาแฟ
ใช่ชั้นสามชั้นสามไม่จริงๆอ่ะเขาเปิดร้านกาแฟบางหน้าแต่ข้างในเขาอ่ะเขาเป็นคนขายเมล็ดกาแฟจริงๆเขาทำเมล็ดกาแฟขายเขาปลูกเป็นที่ดอยดอยเมียงอ่ะดอยเมียงอ่ะอยู่แถวเชียงดอยอ่ะ
ใช่เหรอพี่แกมาผิดเปล่า
ถูกแล้วโอ้โหสะพายนี่คุยมาตั้งหลายเดือนแล้ว
พี่แต่มันไม่เหมือนเลยพี่ ฮะ
อ๋อนี่ห้องรับรองเขาเนี่ยอ๋อเป็นงานอดิเรกพี่ใช่ไหมพี่ก็ทำห้องรับรองเป็นเป็นธีมเป็นธีมอย่างนี้
ห้องนอนห้องนอน
เอาเป็นเอาเป็นห้องนอนเลยเหรอ อ๋อ
กินกาแฟเสร็จแล้วก็ต้องนอนห้องนอน
อ๋อกินกาแฟอ่าให้ก็ดูแบบแบบทั้งมันเขาเรียกว่าอะไรอะ feel like home อะ
ใช่
พอแขกมา feel like home ไง
ใช่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยดีโอ้โหมีเตียงให้นอนเนี่ยแต่บางทีเหนื่อยก็นอนพักเลย มาสิ เก็บตัวกันเดี๋ยวเสียงออก นี่ออกเลยโอเคครับมา คุณมานั่งนี้มา อ่าเดี๋ยวคุณเอาให้พอดีใหม่นะ <laughs> คุณคุณนั่งก่อน คุณนั่งคุณเอาเอานี่มาเอานี่มา นี่มานี่มาปึ๊บเอากระเป๋าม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 านี่มานี่ อ่า
ท้าพาเขามาทำอะไร
อันนี้ <laughs> อันเนื้อเพลงเนื้อเพลง
เอ้
ไม่ได้อันนี้โปรดิวเซอร์สวัสดีครับพี่
ย
สวัสดีครับ
ไม่เดี๋ยวพี่หนูร้องเพลงไม่เป็น
คือ
พามาร้องเพลง
ผมจะบอกว่าผมกับพี่โปรดิวเซอร์เนี่ยพี่ชื่ออะไรนะพี่แคทพี่ชูพี่ชูผมกับพี่ชูเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะคุยกันมาสักพักละแอบซุ่มทำเพลงให้จุมม่าเพราะตอนแรกไม่ยอมร้องเคยเคยปล่อยเพลงก่อนไปใช่ไหมพี่แล้วแบบมีคนคอมเมนต์แบบอารมณ์แบบบูลลี่นิดนึง
ครับพี่ชูพี่ชู ครับ อ่า อืมอืม
แบบเสียงเงี้ยโอ้ยมาร้องเพลงทำไมไปทำ YouTube อะไรเงี้ยอย่ามาร้องเลยรำคาญแต่
อ่า
เลยเสีย self แต่คนคอมเมนต์ไม่ได้เยอะนะน้อยนะที่มาพูดว่ามาว่าว่าแต่เสีย self เรียกแกมาไลฟ์ไม่ได้เฮ้ย
ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ผมผมทำเพลงให้คุณแล้วคุณคุณ คุณ
นี่เราซุ่มแต่งกันมาเลย
ใช่เราซุ่มแต่งกันนานนะพี่นะ
ใช่เราโหมีหลายเวอร์ชั่นเปลี่ยนมาสามเพลงแล้ว
เราปรับเรื่อยๆนะ เออ ใช่เพลงเนี้ย
นี่ นี่จริงๆเราคุยกันก่อนโควิดอีกใช่ว่ามีมีเพลงหนึ่ง
ใช่ใช่ เคยคือจริงๆเคยจะทำเพลงนานแล้วตั้งแต่สมัยโควิดเนาะแต่จากนั้นก็พับไปก่อนเดี๋ยวเราจะลื้อกลับมาใหม่
ครับ ใช่ครับ
พี่หนูร้องเพลงไม่เป็นเลย
เดี๋ยวใช้ เอ ไอ เอ้ยไม่ใช่
<laughs> เออ
ไอ้ไอ้ทำได้ทุกอย่างอะเหรอ
อ่านอ่านอ่านเอาอ่านเอาแล้วใช้ เอ ไอ
เออเออได้ได้อยู่ไป
เราเล่นเราเล่น
อีกแล้ว
ไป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 ประจำที่
พี่รู้ไหมว่าคนที่แล้วที่เขา auto-tune ให้หนูอ่ะเขาเครียดมากเลย
อ่า
อืมเขาบอกว่าเสียงอาจุม่าคือเขาบอกเครียดมากเลยมันมันยากมันมันจูนแล้วแบบจูนแล้วยังไม่ได้อีกอะไรเงี้ยแต่ระดับระดับที่ชูทำได้อยู่แล้วล่ะ
อ่า เขาจะได้ไม่ได้ บีบงานกันนี้เขามีแบบเอ้ยอาจุมาชอบแบบนี้ชอบแบบนี้ชอบแม่มดชอบอะไรงี้อ๋อ
ใช่ฮะ เอออ่าเป็นไงผมทำการบ้านมาดี
เราพยายามแบบคุมธีมให้มันดี
แบบ คุณมาปุ๊บคุณร้องทันทีเลยคุณไม่ต้องฝืนอะไรนะคุณไม่ต้องแก้ไม่ต้องฝึกอะไรเลยจุม่าแกไม่ต้องเครียดไม่ต้องซ้อมอะไรเลยเว้ยเพราะทั้งเสียงทั้งหมดอ่ะฉันส่งเสียงคีย์ของแก
อะไรเนี่ย ประโยคแรกโอ้โอปป้าเธอช่างดูดี
เอา
นี่ไม่ใช่เพลงชมตัวเองใช่ไหมคะ
<laughs> ไม่ก็อย่างเงี้ยนะพี่
เอานิดนึงแบบฮิปฮอปฮิปฮอปมันจะมีขาดการแบบ
เออ เออ ใช่ใช่เออ
อ่าต้องต้องอวยนิดนึง
เออ
อ๋อ
ก็ต้องอย่างเงี้ยแหละเออแหม
อ่า มาลองก็ได้
เดี๋ยวมีคนมาช่วยคุมร้องด้วย
เอาเป็นคนคมอ่า
อ่า มีทีมงาน
อ่ะดีจะได้จับคีย์ได้ง่ายขึ้น
อ่าเขาจะได้แบบ
เขาจะได้ช่วยแบบทำให้มันดีสุดเท่าที่
ไกด์ให้เรา ใช่
อ่า
ดีที่สุดอืม
เปิดตัวเลยไหมพัดเตรียมมาแล้วนี่ห้องนั้นใช่ไหม
อย่าบอกนะ
นี่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อนะ คุณคุณอยากกินกาแฟอะไรก่อนไหมเติมเติมหน่อยให้เติมให้ตาตื่นก็เนี่ยถ้าเกิดฉัน
ตามสบายเดี๋ยวไปเรียกน้องๆก่อน
ได้ครับ ผมไม่หลอกคุณมานะ แต่ผมรู้ว่าคุณอะถ้าผมบอกคุณคุณไม่มาอยู่แล้วคุณแบบไม่อยากร้องไง
ก็ใช่ไง ร้องเพลงไม่เป็นนะทุกคนมันเหมือนเราเหมือนเราไประบายสีทั้งที่เราระบายสีไม่สวยอ่ะ
คือ บางอย่างอะเราแค่ทำเราไม่ได้ทำเพื่อโชว์ว่าเพลงเรามันเจ๋งหรือเรามันเก่งเรามันร้องเพลงเพราะเราไม่โชว์นั้นอันนี้เราทำเพื่อความสุขตัวเองแกก็ชอบร้องเพลงอยู่แล้วเห็นอยู่บ้านก็อินเสิร์ตอีกรอบนึง
ท้าทายอะไรมา
นั่นแหละคือเราแค่ทำเพื่อความสุขแล้วก็ให้คนดูเรามีความสุขว่าคนดูเขาอยากฟังอย่างน้อย เอฟ ซี ของเราอ่ะก็ชอบเพลงของแกอยู่แล้วถึงแม้คนอื่นเขาจะไม่ใช่คนที่เป็น เอฟ ซี หรือใครก็ตามที่แบบเขาจะไม่ชอบเสียงจริงก็ก็ปล่อยเขาไปมันไม่มีใครชอบได้ทั้งหมดอยู่แล้วถูกไหมทุกคนอืมอันนี้ผมพูดตรงๆคืออย่างเพลงวงดังๆอ่ะไม่ว่าจะวงไหนในไทยที่แบบดังมากๆอ่ะก็ยังมีกลุ่มคนที่ไม่ชอบเพลงเขาอยู่ดีมันเป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นทำที่มีความสุขเว้ยไม่ต้องไปเครียดจำไว้นี่คือ fan service ให้ เอฟ ซี เท่านั้น
ทุกคนรู้ไหม
รู้อะไรอ่ะ
ว่าจริงๆแล้วอ่ะคนที่อยากร้องเพลงน่ะก็คือไทชี
เนี่ยถ้ามันพูด
ก็เลยเอาเขาเข้ามาด้วย
โอ้โหแหมคือ thuchy แต่เห็นแกร้องเพลงอยู่บ้านอยู่คนเดียวทุกครั้งสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
งาน
อันนี้คือคนไกด์
อันนี้
อันนี้
คนแต่งเนื้อหลัก
อ๋อแต่งเนื้อหลักอ่า
ผมแซมมี่นะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เต้นแล้วเนี่ย
ครับ
อันนี้ก็อีกคนหนึ่งอ่าสวัสดี
ค่ะ
อันนี้น้องอุ้มเป็นเสียงผู้หญิงก็คือเสียงคนนี้แหละ
ครับสวัสดีครับ อ่าอันนี้เสียงไกด์
มีเสียงผู้หญิงเสียงผู้ชาย
อ่าโอเค
แย่แล้ว
ผมก็เดี๋ยวจะมาช่วยคุม
ก็เรามารับหน้าที่ร้องไกด์นะครับ
โอเค
อันนี้เป็นร้องฝ่ายหญิงผมเราไปร้องฝ่ายชายนะครับ
โอเคได้ฮะ
แย่แล้ว
ฝากตัวด้วยครับ
ไอ้เขาจะมาช่วยเราไง
คนเยอะไปหมดเลย
อ้าวเขินอีก อืมจะทำได้เหรอพี่
เริ่มอย่างนี่นี่กดลองลองฟังยังเนี่ย
อ่าเขายังไม่ได้ฟังเลยพี่
ยังไม่ได้ฟังอะไรเลยฮะ
อืมให้เขาลองฟังสักหน่อย แค่ขึ้นก็ถูกใจแล้วเนี่ย มันตื่นคนครับพี่มันตื่นคน
พี่คะคนร้องเพลงไม่เป็นก็จูนให้เพราะได้เลยค่ะ
ใช้ไอได้
ใช้เอ ไอ มี เอ ไอ ทุกวันนี้ทุกวันนี้มีเทคโนโลยี
อ่ะเดี๋ยวเราจะให้จุมมาลองนั่งทำความเข้าใจกับเนื้อเพลงสักครึ่งชั่วโมงนะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวมาดูกัน โอปป้า and อาจุมามีมอบอดี้เยลลี่โจมไปเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้ ทำความเข้าใจกับเนื้อไปครึ่งชั่วโมงเรียบร้อยครับ
โอ้
เฮ้ยเพราะมากเลย
ไม่ใช่เสียง
อ๋อไม่ใช่เสียงเขาเหรอไหนลอง test ไหม
อ่ะลอง test หน่อย
เฮ้ยพอเลยอะนี่ไมค์พิเศษปะเนี่ยพี่
ไป
อ่ะงั้นลองงั้นลองแบบเปล่าๆก่อน
จะทำได้เว้ยแกซ้อมครึ่งชั่วโมง
น้องอุ้มมาประกบเลย
ประกบเลยครับ
อ่ะเดี๋ยวให้อุ้มลองร้องให้ฟังหน่อยแหละ
โอ้ปะโอ้ปะเธอฉันรู้ดี โอ้ นิดเดียว
อ่ะลอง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 เปล่าๆนะ
โน้ตแรกโน้ตแรกจะเป็นโอโอ
โอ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 
ขอต่ำลงอีกนิดนึงค่ะโอ อีกนิดเดียวโอ
โอ
ต่ำลงอีกนิดเดียว
อีกนิดนึงใกล้ละ
โอ
โอ
โอโอปะเธอช่างดูดี
โอโอปาเธอช่างดูดี
นั่นแหละสุดยอด
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมาปุ๊บได้เลยเหรอ
ได้ละ
อ่ะงั้นลองก่อนลอง
เฮ้ย
ลอง
ลองอัดดูลองอัดดู
โอ้ยอะค่ะโอปาเธอช่างดูดี
ลองดูก่อน
เสียงละมุนเลยอ่ะเฮ้ยผมมีเทคนิคให้คุณด้วยผมเตรียมมาผมคือผมเคยได้ยินพี่นนทนนท์เขาบอกผมมาว่าก่อนจะอัดเพลงใช่ไหมก่อนจะร้องเพลงให้กินกล้วย
ใช่เหรอ
ใช่พี่นนทนนท์เขาบอกมา
เอาไปเอามาจากไหน
พี่นนทนนท์บอกมา
จริงป่ะคะ
ไม่เคยได้ยิน
มันช่วยไหมครับกล้วย
ไม่กินน่าจะดีกว่า
อ่า
เราเรา
สิ่งที่หวานกับสิ่งที่หนืดคอนี่จะไม่เหมาะก่อนร้องเพลงค่ะใช่
อ๋อ แปลว่าควรกินน้ำมัน
แล้วแต่คนแหละแล้ว
มีน้ำมันพืชไหมครับพี่ พี่ลองกินแล้วก็ร้องเพลงให้ผมฟัง
ผมว่านะมันน่าจะเอาไว้ทำอย่างอื่นเช่นจำลองการร้องเพลงแทนไมค์ซะมากกว่า
อ๋อ อ๋อโอเคอย่างน้อยก็ยังจำลองร้องเพลง
ใช่ครับผม
นึกว่าอย่างอื่นอีกหรือมันเอาให้ทำอย่างอื่นอีก
อ่าอันนั้นผมพูดออกอากาศได้เหรอฮะ
ได้ครับผมเดี๋ยวผมเซ็นเซอร์ให้เลย
เอางี้ไม่ต้องสนใจเรื่องคีย์แต่ร้องอย่างมั่นใจให้เป็นก่อนเออคือคือถ้ามั่นใจมันมาปุ๊บเดี๋ยวคีย์มัน
อ๋อ
อ่า
ตามมา อ่า
เอา feel มา feel มา
มั่นใจมั่นใจ
เออมั่นใจเลยมั่นใจแบบ
คิดภาพไปตอนเนี้ยอยู่คอนเสิร์ตแล้วตอนเนี้ย
เสียงหอนไม่เป็นไร โอเคค่ะ
โอโอปาเธอ
สวัสดีครับ อันนี้เป็นคนสอนแผนกของเพลงนะครับพี่
อันนี้แผนกกาแฟครับ
อ๋อ ของเขาของเขา เดี๋ยวน้องหนึ่งจะร้องทีละคำโอ้โอ้ปะเธอ
เฮ้ยพี่โอทำได้เหรอ
ช่างดูดี ได้โอ้โหระดับทำได้หมด
อัดยาวง่ายกว่า ง่ายง่ายต่อคนร้องเหรอ
ดีนะเนี่ยมาอัดที่นี่มีครูสอนร้องเพลงได้วิชากลับไปด้วยเนี่ย สรุปร้องจริง
ไหมง่ายมาก
ลืม ตอนอัดลืมอ๋อเลยเพลงนี้สิบล้านวิวเดือนแรกสิบล้านวิว
Give it. Give it. Give it.
เฮ้ยได้ท่อนสองแล้วหนึ่ง
เร็วจัง
ด่านแรกผ่านแล้ว
เมื่อกี้ไม่ได้รู้
You are the one.
เฮ้ย
เดี๋ยว
มีมีครูดีเนี่ยครูสอนไปครึ่งชั่วโมงไปเลย
ส่งไหม อ่ะขออีกทีอันนี้เดี๋ยวเก็บไว้
Firecracker street, hear a pop, pop. 오늘도 여전히 달려 chop chop. 쓰는 노래마다 모두 pop pop. Always coming up ahead like some top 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 top. Firecracker street, hear a pop pop. 오늘도 여전히 달려 chop chop.
เลยครึ่งเพลงแล้วหน้าโปรดิวเซอร์ยังยิ้มอยู่แปลว่าโอเคโอเค
รอยยิ้มหายไปแล้ว
อ๋อเริ่มหายไปแล้ว
โอเคไหม
ก็โอเคได้อยู่
โอเค
พี่อย่ากัดฟันดิพี่
อ้า กัดฟัน
พี่อย่ากัดฟันพูดดิ
โอเค ได้อยู่
ขมวดคิ้วละขมวดคิ้วละ ถ้าเพลงนี้นะครับถึงสิบล้านวิวในหนึ่งเดือนเพลงออกมาต่อเลย
ใจเย็น
ระหว่างรอจุมาอัด ปวดขี้ไม่ไหว ไปกันต่อ โอ้ยเรียบร้อยเสร็จแล้วไออยู่ที่แปลว่าได้เนาะพี่เนาะ
ได้อยู่ ได้
เร็วมาก
หมดไหม
รอดไหมนะ เดี๋ยวตาทัดลองแล้วทุกคน ทัดได้อยู่แล้ว
กินกล้วยแป๊บ
ยากไหมพี่ เสียงหนูยากไหม
อืมไม่ยาก
<laughs> มีคิดด้วย
ดีดีอยู่ดีอยู่
มาครับอาจารย์ มา
มาครับมาลุยกัน
นี่อาจารย์ผม
อ้าว
นี่มีอาจารย์คนละคนนะ
ให้ผมขอดูหน่อย โอเค
รู้สึกเสียงแหบอะ
ใช่ เวลาจะร้องมันจะรู้สึกเสียงแหบขึ้นมาเลย
อ๋อ เออใช่ไหม
ไม่รู้ทำไมอ่ะ
อ่านเสร็จยิ้มเลยดิ
อ่ะฝากฝากฝากไมค์
อ่านเสร็จแล้วยิ้มเลย
หายใจละ ให้ทิ้งทุกอย่างไว้ที่พี่เขา
เฮ้ยมันอยู่
ขอพลังแห่ง เอ ไอ
โอเคไหมครับ
บอกเลยครับอาจารย์เหนื่อยแน่นอนต้องสอนผมเนี่ย
ต้องห่วงฮะผมจะพาคุณผ่านสมรภูมินี้ไปเอง
ไปเราทำได้
อะไรครับนี่
ยิ้มใส่กันแบบนั้นเปล่า ลอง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 
สูงสูงเลยฮะยิ้ม
ยิ้ม
ยิ้ม
เดี๋ยว
ยิ้ม สูงอีก
พี่เบาเสียง
ยิ้ม
ตื้อ
ยิ้ม
ตื้อ
ตื้อตื้อ
ลงลงต่
ตื้อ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 
ยิ้มใส่กันแบบนั้น
อาจารย์ร้องแทนผมเลยไหม ยิ้มใส่กัน
ไร
เฮ้ยเอ้ยแบบเมื่อกี้
ำเออเออ
ไม่อ่ะแบบนั้นเธอคิดอะไรเสียงหายไปเลยวะ
อ่า
แต่มันแหบไปหน่อยวะ
แต่ผมแหบเสน่ห์นะเพ่
อ่ะได้
คือบูโน่ก็แหบนะ
ว่าแล้ว
เขาแต่เขา
เสียงผมมันเหมือนบุญออกมา
แต่แต่เขาว่าผลักดันโดยการตะเบงเสียงให้เสียงมันแหลมสูงขึ้นมาเพื่อให้ความแหบมันมีเสน่ห์แทนถ้าคุณทำได้อะคุณจะเป็น feel บูโน่มา
เฮ้ยมันจะเป็นบุญออกมา ทำไงอ่ะ
คุณต้องตะเบงออกมาต้องตะเบง
เอาแบบเอาแบบเอาถูกคีย์ก่อน
ยิ้มใส่กันแบบนั้น
ลองลองร้องออกไปด้วยความมั่นใจก่อน
ยิ้มใส่กันแบบนั้นเธอคิดอะไร
ปกติยิ้มใส่กันแบบนั้น
ยิ้มใส่กันแบบนั้นเยอะ
อ่ะ อ่ะรู้สึกยังไงกับประโยคนี้
ๆเสียวมากเลยพี่
ไม่เขาไม่เจตนารมณ์ของประโยคนี้คืออะไร
จะเสียวอะ สาวมายิ้มใส่เราไงจะจีบกู
อ่า
จะจีบกูดิ
feel feel เนี้ยความรู้สึกเนี้ยจำไว้แล้วพูดออกไป
ยิ้มใส่กันแบบนั้น
อ่า energy นี้ energy นี้
ก็ได้ก็ได้
ใช่ energy นี้แต่แต่เสียงเดี๋ยวค่อยตาม
แต่เสียงไม่ได้นะแต่เสียงไม่ได้
อ่ะเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองลองลอง
มาไม่เป็นไรแต่ต้องแต่ถ้าถูก energy อ่ะเดี๋ยวทุกอย่างจะจะค่อยๆ
โอเค
อ๋อโอเค
ตามมา
อ๋อยิ้มใส่กันแบบนั้น
เฮ้ยกลับบ้านได้เลย
เฮ้ยเดี๋ยวพี่มึงท่อนเดียวเอง โอ้กลับไปเลยเงี้ยเหรอ นั่นน่ะมาโชว์ว่าเฮ้
ใช่ใช่
นั่นน่ะน้องมันชอบว่าเฮ้
ส่งมาที่ก่อนนั่นน่ะมาโชว์ว่าเฮ้
นั่นนั่น ใช่อ่ะ
บูโน่มาแล้วเหรอ
มาแล้วมาแล้ว
บูโน่มาแล้ว
เริ่มแล้ว energy มาแล้ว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 
อ่ะขอไอ้ตัวสูงนี้อีกทีหนึ่ง
อเมนวันอยู่สุดวันอินซัสเตอร์อยู่ประจำสควิตเกมลูกกี่ครั้งเธอ
เสียงหาย
เสียงไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย energy มาดีมาก
ได้เดี๋ยว
เสียงไม่มาด้วยเลย
คิดอะไรอะไรอัดเลย
เอาเลยเหรอ
เอาเอาเลย
ต้องทำเสียงแมวเหรอ
มันเป็นเสียงแมวเหรอ
เป็น co-producer
อ๋อโอเคโปรดิวเซอร์
ได้ได้ก็
เดี๋ยวอันนี้อัดเพลงใช่ไหม
อ๋อ
ได้เวลาสนุกแล้ว มา
แต่ว่าพี่อยากได้เสียงหายใจ แต่ว่าเบา
อ๋อ
อันหื่นหรือเปล่า
ๆเออ
อ่าใช่ใช่ใช่
โอปป้าทัชชี่ โอปป้าทัชชี่
เสียงตอนเรียกกูไปเก็บขี้แมว
ดูดี
ดูดิ
แบบ
เออแบบนี้
ต้องจริตนะต้องจริต
นั่นแหละเนี่ยแหละจริตแบบนี้มัน
ดูดิ
ตอนนี้กำลังเติม
ดูดิ
ท่อนเพลงเพิ่มนะทุกคน
ดูดิ ชินจ้ะ
สารังเห็น
ซาลังเห
<laughs> เสร็จเรียบร้อย
แล้วทุกคนจะบอกว่า
มันก็ทำได้ดีนี่รู้สึกว่า
เฮ้ย
ตอนอัดผมรู้สึกนะว่าอาจุม่าร้องดีขึ้นกว่าตอนอัดเพลง Everyday ด้วย
จริงเหรอ
ใช่รู้สึกว่ามีทักษะมีเทคนิคแล้วก็แต่นี่มันดีตรงที่แบบว่าอ่าคนไกด์อ่ะเขาเขาเป็นครูสอนร้องเลยไงแต่แบบว่าสอนสอนเลยตรงนี้เลยแล้วแบบเออมันทำตามได้จริงอ่ะงงเลยอาจุม่าทำตามเขาได้ด้วย
จริงเหรอ
ใช่ใช่คือดีเลยอ่ะผมผมว่าเพลงนี้ออกมา
เฮ้ย
ไม่รู้ว่าแต่เราก็ทำตั้งใจที่สุดของเราแล้วแล้วก็ผมคิดว่ามันดีมากๆ
ใช่พยายามที่สุดละ พี่โปรดิวเซอร์เขย่าหัวไปหลายรอบมาก
เป็นไง สุดท้ายก็อัด ตอนแรกไม่เอาไม่เอาไม่อยากทำ กลัวคนว่าอีกใช่ไหมนี่แหละเราไม่ทำอะไรผิดแล้วก็ทำตามความสุขเราไป
มีความลับจะบอกด้วยเมื่อกี้ถามทัศมาว่าใครแต่งทัศมันล้อเล่นหรือเปล่ามันบอกว่ามันใช้
เป็นไร ว่า
เอ ไอ แต่งเพลงขึ้นมาจริงเหรอ
คือใช้ เอ ไอ มาส่วนหนึ่งแล้วก็ส่งบทนั้นอะบอกพี่ว่าเฮ้ยผมอยากได้แบบประมาณนี้เลยฝากพี่ไปแต่งให้มันแบบ
อืม
เป็นอีกแบบหนึ่งที่แบบว่าที่เขาใส่ของเขามาด้วย ก็ครึ่งหนึ่งเป็นเป็น เอ ไอ ที่ฉันทำ
สุดยอดนี่เป็นเพลง เอ ไอ เสียงร้องจาก เอ ไอ หรือเปล่าต้องมารอลุ้นดู
รอดูนะก็ฝากทุกคนด้วยนะครับเพลงนี้จะลงที่ช่อง ajummanammy นะฮะกว่าจะได้เพลงนี้มาบอกเลยว่ายากมาก สู้กับมันมาตั้งนานให้มันมาร้องมันไม่ยอมร้องก็เลยต้องมัดมือชกกับมันเนี่ยแหละ
นี่สุดยอดเลยเขาว่าแล้วมันแปลกๆ
เอา แต่เสียงแบบ เข้าเข้าล็อกเลยปะ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนรัชดา
ฉันเอาท่อนเพลงที่แกร้องที่แกพูดในคลิปแต่ละอันอะ
เออ
ทีละเสียงให้แบบสูงต่ำกลางอะไรแกเอาไปให้พี่เขาก่อน
เขาร้องจนเขารู้สึกว่าเขาจะเป็นไบโพล่าเลยทุกคนคือท่อนหนึ่งมันสูงอยู่ดีๆแล้วมันก็เปลี่ยนอารมณ์เลยอ่ะเพลงไบโพล่า
ใช่ เทคนิคเพลงนี้เทคนิคเยอะแต่จะร้องตามยากนิดหนึ่ง
ใช่
แต่ถ้าใครร้องได้ก็แท็กมาแปลว่าคุณเก่ง
ตอน เลี้ยว
ชื่อเพลงน่าจะชื่อว่า
ไบโพล่า
ไม่ดิมันต้องเป็น Skibidi Loving You
พิเศษไปยังบางกะปิซ้ายเข้า
สปิกี้
Skibidi
Skibidi loving you
ได้ไหม
ได้นะ
เออ Skibidi Loving You อย่างที่ผมบอกนะครับตอนต้นว่า อ่าแบรนด์ไหนหรือห้างซูเปอร์ไหนต้องการเอาเพลงเราไปเปิดเราให้เปิดฟรีได้ครับแต่ว่าติดต่อเข้ามาก่อนเดี๋ยวก็มาคุยเซ็นสัญญาแต่ไม่เก็บตังค์อยู่แล้ว
ถนนรัชดาภิเษก
แต่ขอให้ใช้ไปทางที่ที่ดีไม่ไปใช้ใน ที่ไม่ดีแล้วกันแต่ต้องติดต่อมาก่อนเนาะเพราะมันต้องเซ็นสัญญากันฝากติดตามด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันแล้วถ้าเกิดอย่างที่บอกนะถ้ายอดวิว เดือนแรกสิบล้านวิว
มันเป็นไปไม่ได
อะถ้าเดือนแรกหนึ่งล้านวิว
้
ในหนึ่งเดือนโอเคปะ
ใส่สูตรหายไปหนึ่งตัว
เดือนแรกหนึ่งล้านวิวในหนึ่งเดือนแรกเพลงต่อมา ลุยต่อ
ไม่เอาแล้ว
ขอบคุณที่รับชม
สงสารพี่คนทำเพลง
เข้าจะสนุกขอบคุณที่รับชมครับ
หัวแบบเนี้ย
ไอ้จุม่าฉันจะบอกอีกอย่างหนึ่งเว้ยว่าเพลงนี้จริงๆแล้วอะ เยลลี่สี่มิติเราอะ ร้องเพลงนี้ด้วย
เฮ้ย
เขาตอนที่แกกำลังอัดฉันแกะนี้กินแล้วเสียงแกะถุงก็ดังเข้าไปตอนที่แกอัดเพลงอยู่
จนเป็นลูกไฟเรา
นั่นอะไร เสียงนี้เข้าไปเรียบร้อยเพลงนี้มีเยลลี่โฟร์ดีของเราอยู่ด้วย
แกก็มิกก็ไม่ได้นะทัศ มาแล้วหิวมากเลยทัศเขาทุกคนอาจเห็นว่าเร็วแต่เขาอัดไปประมาณสามสี่ชั่วโมงอะ
ใช่
ตั้งแต่บ่ายโมงตอนนี้หกโมงเย็นอะน่ารักมากเยลลี่โฟร์ดีต้องสุ่มเอานะคะทุกคนว่าแบบจะได้อะไรในนี้แกะออกมาจะเป็นงี้
มีตัวอยู่ข้างใน
เขาได้เต่าเยอะเหรอเขาพูดได้เต่าตลอดเวลาเลย
ใช่ ไง
อร่อยหนุบหนับมาก
กดตะกร้าได้เลย
โอ้โอป้าเธอฉันดูดี
โอปป้า and อาจุมะมีเชค มีเชคมีเชคโปรตีน plant-based มีเชคมีเชครสชาติสุดฉ่ำมีเชคมีเชคปรับระบบเผาผลาญมีเชคมีเชคแค่เชคก็สนุก Oppa and อาจุมามีเชคเคล็ดลับหุ่นดีของโอปป้าไปเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้
ตอนนี้นะคะโอปป้าสตูดิโอเปิดรับสมัครทีมงานเลขาลุยไปด้วยกันทุกที่ยืดหยุ่นเวลาได้สูงคิดบวกมีความรอบคอบดอกจันดอกจันขับรถยนต์เป็นตำแหน่งที่สองตากล้องขอคนที่ถือกล้อง ดี เอส แอล อาร์ คล่องลุยไปด้วยกันทุกที่ยืดหยุ่นเวลาได้สูงมากๆตัวติดอาจุมากับโอป้าไปเลย Creative and Prop ตำแหน่งนี้ขอคนที่มีความสร้างสรรค์มากๆนอกกรอบไปเลยมีความรับผิดชอบแล้วก็ต้องต่อเวลา
เงินเดือนสตาร์ทที่ สองหมื่นสามพัน มั่นใจ skill แค่ไหนเรียกมาเท่านั้นได้เลยเต็มที่จ่ายไม่อั้นใครสนใจส่งเรซูเม่และระบุเงินเดือนที่ต้องการมาที่ ajumma jobs at gmail dot com
แล้วมาเป็นทีมงานปี สองพันยี่สิบห้า กับพวกเรานะคะ